อยากเข้าใจอริยสัจสี่ครับผม
เกิดอยู่ เกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปภวะเกิดหมด การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์การปรากฏขึ้นแห่งความรู้ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆจนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุกข์ในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์ อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งเขาส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับ เพราะเขาคิดว่า ทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคน เห็นนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธวจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลย พระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด หนังสือก็เป็นทุกข์ อาคารก็เป็นทุกข์ คนก็เป็นทุกข์ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมก็เป็นทุกข์ สุขก็เป็นทุกข์ เพราะสุขเดินไปสู่ความดับ ไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะ ทุกขังคือแตกสลาย เข้าใจไหม อ่า ความทุกข์ก็เป็นทุกข์ มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอก เวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนามีสามอาการสุขทุกข์อุเบกขา สุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ ทุกข์ก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์เห็นนะ นี่คือ ทุกข์หรือทุกขังหรือนิโรธ เข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตก แก้วบินแก้วล้าวนี่อนิจจัง แก้วแตกคือนิโรธดับ สุขย่อมเกิดขึ้นมาในสุขสมุทัยสุขหายไปสุขนิโรธ มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอนาคตก็หายไปอย่างนี้ ผู้ใดเข้าไปเห็น มรรคมีองค์แปด หรือเข้าไปเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากขันธ์ห้า นั่นเรียกว่ามรรควิธีเขากำลังเจริญมรรค การที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันธ์ห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับนั่นคือเขากำลังเจริญมรรคแล้ว มรรคข้อไหนข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ เรากำลังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมรรคในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า เมื่อเธอเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ย สัมมาวายามะก็เกิดขึ้น ความเพียรถูกแล้ว ที่มาเห็น ตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะ ได้สัมมาสติ เป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้ สัมมาสติข้อที่สี่ไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะ สติถูก สมาธิถูกทำลงที่จิตได้สัมมาสังกัปปะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้ มรรคเกิดขึ้นห้าองค์พร้อมๆกัน นี่ การเชื่อมโยงของมรรคเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมาสมาธิอันมีบริขารเจ็ด นั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกคนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดา นะพระเจ้าอธิบายละเอียดมาก